สวัสดีค่ะ อยู่กับมีอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนั่นเองนะคะ กลับมาเจอเจออีกแล้วนะคะ คลิปนี้แน่นอนเรามีรถหนึ่งรุ่นนะคะ จากทางค่าย Honda วันนี้อยากจะมาแนะนำนะคะ เป็นตัว Honda Accord ที่อยู่ด้านขวามือนี่เองนะคะ ใครที่อยู่ใกล้นะคะ สามารถแวะเข้ามาลองชมรถของเราก่อนได้ที่เต็นท์รถบ้านน้องปาย สาขาบางพลีค่ะอยู่ตรงแถวแยกๆคลองขุดนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำในส่วนตัวโปรโมชั่นก่อนละกันค่ะ วันนี้ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายของเราใช้เงินออกรถเป็นแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคุณลูกค้าค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนกันยายนนี้มอบให้โปรโมชั่นใจดีช่วยผ่อนให้ ห้า เดือนเดือนละ สามพัน บาทอีกด้วยอ่ะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือถ้าอยากดูรถรุ่นไหน พิมพ์บอกเราใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวจะพาไปชมอย่างแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในส่วนของตัว Honda Accord คันนี้เนี่ยสเปคเขาเป็นยังไง แล้วก็ฟังก์ชันภายนอกภายในรอบๆคันเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ Honda Accord คันนี้ปี สองพันแปด นะคะคุณลูกค้าขาสีเทาแบบนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ รุ่น อี แอล Navigator นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะแบบนี้อ่าไฟนะคะก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะอย่างนี้อ่ามีไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบนี้โครเมียมตัดกับสีดำมีตา Honda อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างแล้วก็รอบๆคันกันบ้างนะคะล้อแม็กก็เป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้ กระจกมองข้างด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวบอกแล้วนั่นเองนะคะอ่าไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ ตัวนี้ปี สองพันแปด นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เลยนะคะคันนี้อ่า Honda Accord นะคะ สองจุดสี่ i-VTEC นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังตัวนี้ให้ด้วยนะคะอ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าสเปคแล้วก็ฟังก์ชันภายในห้องโดยสารเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะโอเคนะคะคันนี้นะคะด้วยความที่ถึงแม้ว่าจะเป็นปี สองพันแปด นะคะ แต่ว่าบอกเลยฟังก์ชันครบครันนะคะ รวมไปถึงตัวเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ ฝั่งคนคนนั่งเบาะไฟฟ้าไหมคะ ไฟฟ้าคู่เลยนะนะคะ คันนี้นะคะ เบาะไฟฟ้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของฝั่งคอนโซลด้านหน้ากันบ้างว่าแต่ละฝั่งแต่อะไรเงี้ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกจากก็คือมีในส่วนของตัว Airbag นะคะ ฝั่งคนนั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านนู้นนะคะ มี Airbag สองที่นะคะ ตัวนี้อ่าคอนโซลด้านหน้ากว้างขวางนะคะ แล้วก็สะอาดนะคะ ถึงจะเป็นรถปี สองพันแปด แต่ว่าภายในยังสะอาดสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันตรงนี้นะคะ ใช้งานนะคะ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เล่น ซี ดี เชื่อมต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แล้วก็จะปรับเพิ่ม volume ก็คือตรงนี้ได้นะคะ โอเค เล่น ซี ดี ตรงนี้ได้ค่ะ นี่ นะคะ อะไรคะ <laughs> กำลังมองอยู่ว่าจะไปไหนต่อดีไง อ่ะ มาไหนๆก็ลงมาด้านล่างแล้ว ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ของนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ช่องใส่ของเยอะเลยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ luxury นิดนึงนะคะ อืม ใส่ของ อ่า โอเค อ่ะ แล้วไหนๆก็ถ่ายแล้วถ่ายไปด้านหลังเลยค่ะ ตากล้องขานะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งสบาย ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสี เนื้อสีไข่ไก่ อ่า นะคะ อย่างนี้มีม่านข้างหลังให้ด้วยนะคะ เอาไว้บังดงบังแดดได้ ง่ายไฮเทคนะคะ อ่ะ โอเค กว้างขวางสะดวกสบายค่ะ นะคะ คันนี้ฟังก์ชันเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ คันนี้ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนโหมดเลื่อนต่างๆได้ เมนูต่างๆได้ volume ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนช่อง Channel เพิ่มอะไรอย่างนี้ได้ ฝั่งนี้ค่ะมาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ ก็สามารถเพิ่มลดความเร็วตั้งค่าตรงนี้ได้ แล้วก็change เกียร์ตรงนี้ได้ ความเร็วตรงนี้ได้นะคะ อ่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่านอกจากเบาะได้เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ทั้งคันก็เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะคะ กระจกมองข้างก็ไฟฟ้านะคะ อย่างนี้ อ่า นะคะ แล้วก็ตัว central lock ประตูพวกนี้ก็เป็นไฟฟ้าแล้วเหมือนกันนะคะ โอเค อ๋อน้องเมื่อกี้พูดไปว่า Airbag มีสองที่ นอกจากนี้ยังมี Airbag ในส่วนตรงนี้เป็นแบบ Airbag เป็นม่าน เป็น curtain นะคะ curtain Airbag ตัวนี้ด้วย เออ เป็นไง หรูหรา ไฮเทค ไฮโซ เรียกได้ว่าครบครันทั้งฟังก์ชัน แล้วก็เรื่อง safety ก็ครบครันเหมือนกันนะคะ อ่ะ มีอะไรอีกไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีปุ่มนะ ฟังก์ชันใช้งานได้นะคะ ที่ฉันเพิ่งเห็นนะคะ ก็สามารถกดรับนะคะ เสียง อ่า กดรับโทรศัพท์นู่นนี่นั่นได้นะคะ เพิ่ม volume อะไรต่างๆได้นะจ๊ะ อ่ะ คร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้ ถึงแม้จะเป็นว่าปี สองพัน สองพันแปด นะคะ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือ ออปชันเนี่ยครบครันเต็มจริงๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงราคาแล้วก็โปรโมชั่นด้านนอกกันบ้างนะคะ มาค่ะนะคะ Honda Accord นะคันนี้ปี สองพันแปด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น อี แอล Navi นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปี สองพันแปด นะคะ แต่ว่าฟังก์ชันไฟฟ้าครบคันนะคะ ระบบทำงานระบบ safety เนี่ยคือครบครันเลยนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญเฉพาะคลิปนี้ให้ราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Honda Accord คันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลย นอกจากนี้นะคะ อย่างที่ย้ำกันเลยว่าใช้เงินออกรถเป็นแค่พันเดียวเท่านั้น แบงค์พันใบเดียวคุณสามารถเป็นเจ้าของ Accord คันนี้ได้แล้ว และยังมีโปรโมชั่นมอบให้อีกสำหรับเดือนนี้ค่ะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน เท่านั้นไม่พอ โปรโมชั่นใจดีช่วยผ่อนให้ไปเลย ห้า เดือนด้วยกันเดือนละ สามพัน บาทนะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องรีบหน่อยแล้วนะคะ ถ้าสะดวกทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้เลย เพราะว่า Honda Accord คันนี้รอคุณมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ